ข่อยก็ว่ามันเบิดแล้วเด้นี่
อ๋อแล้วผมจะกินอะไรอ่ะ
โอ้ยมันยากไรเจ้ากินบ่โลดนี่เอา
โว้ย
นี่
อย่าง
ในนั้นเป่าอุดรว่าจะเอาอะไรมามากินกันอ่ะ
ก็ไม่รู้แล้วนี่บ่ายสองแล้วนี่นัดตั้งแต่เที่ยงนี่
โอ้ย
บอกว่าจะเอาของมาให้กินนี่รออยู่หน้าฟาร์มเลย
รอนาน ให้เรามานั่งรอหน้าฟาร์ม
ใช่บอกว่าฮัลโหลเนี่ยตอนโทรไปว่าพี่เอียวพี่เอียวมานั่งรอเลยหน้าฟาร์มเพิ่นมา
นั่งอย่างนี้เลยนะพี่
แล้วมันหลังฟาร์มหรือหน้าฟาร์มแล้วเนี่ย
หน้าอย่างนี้เลยนะหน้าฟาร์มเออมันก็ใช่เหมือน
ก็ใช่ไง เออ
โอ้ยเถียงยังกันเลยนี่
เอา
สวัสดีครับผม
โอ
มาจะใส่นี่
้
เหี่ยวลั่นทุ่ง
มาจาก มาจากบ้านเนาะอะไรนี่
เหี่ยวลั่นทุ่งตี
ให้เอาอะไรมากินนี่
ซ่องเจ้าหยังเหี่ยวลั่นทุ่งตี
โยลันทุ่งครับ
อืม
เจ้าคือพวกเขาไปข้างใน
ก็ตอนโทรมาบอกว่าให้นั่งหน้าฟาร์มเนาะ
เออ
เออถือกเว้ย
นี่หน้าฟาร์มเนี่ย
ถือกถือกเอา
เออเนี่ยเจ๊มาต้อนรับก่อนนี่นะ
เออถือกเว้ย
มานั่งรอจนตูดด้านแล้วเนี่ย
สาวอุดรนี่ตูดห้อนเลยนี่
มันบ่มีหยังแล้วมากับชันทิดเนาะได้บักม่วงแล้วรักยายสีมาไหม
เอ้านี่สีแม่ผมนี่
เอาแม่เจ้าตี
โอ
โอ้ย้
ย
รักแล้วเนาะเอากินของเจ้าล่ะถือไว้
คนกันเองตัวเนี่ย
เนี่ยกินยังอ่ะบอกก่อนบ่
นี่นี่ปอกก่อนปอกก่อนใช่นี่ผมจะกินตรงนี้นี่ปอกก่อน
โอ้ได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 ้ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวผมปอกเปลือกให้ก่อนเนาะ
ใช่ปอกเปลือกออกก่อน
ปอกเปลือกก่อนเนาะนี่ปอกเปลือก
อันนี้มาตอนแล้ววะเนี่ย
เนี่ยมาตอนปาดคือเหลืองงามสิวะ ปาด กูนะ ปอกอีกบ่ไอ้ปอกอีกบ่
ใช่ใช่ปอกอีกปอก
ปอกอีกเนาะอือหือ
ปอกอีกกอง
ปา
คือน้ำลายแน่นอนเนี่ย
ด ปอกอีกเนาะอืม โอ้ยคักคักไอ้
ปอก ปอกเปลือกออกก่อนต้องปอกเปลือกออกนะ
ปอกก่อนปอกเปลือกออกเนาะ
ใช่ มันจะได้กินมันจะได้อร่อยเราจะได้เลือกเนี่ยตัดตรงนี้ออกออกด้วยเนี่ยตรงนี้มันไม่สวยเนี่ย
แมนแมน ไม่สวยเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ใช่ เนี่ย
ตัดก่อนตัดก่อน
เนี่ย
โอ้ย
เนี่ยตัด
ตัดออกอีกบ่เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่
อันนี้บ่เอาเนาะ
ใช่
เอาไหม
อันนี้บ่เอาบ่เอาบ่
มัน
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่สวยไม่สวยไม่สวยเออเออแกไม่อ่ะ
มันบ่งาม กินก่อน
อื
อืม
ม
อืมไม่สวยจริงพี่ไม่สวยไม่สวยเลยไม่สวย
บ่งาม อืม อืม เอาบ่
นี่นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้น่าจะนิ่มดี
ไม่เอาบ่
เอา
ฮึ
เอาเอา
ไม่เอา บ่ดีดอกเอาเสาดอน
อืมไม่สวยพี่ไม่สวยไม่สวยอืม
ไม่สวย
นี่ไม่สวยเลย
ฝั่งนี้ก็ไม่สวยเนาะ
มันก็ไม่สวย
ฝั่งนี้ก็ไม่สวย
เออ
บ่เอาเนาะ
ไม่เอาไม่เอา
เอาเอาออกอีกเนาะ
เอาออกเอาออกตรงนี้เอาออกเอาออก
เอาออกเลยเนาะ
ใช่เอาออกแต่ผมจะเอาไอ้ตรงที่สวยๆนะ
เอาออกเลยเนาะ โอเค
อืม
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวตัดออกอีกก่อนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัดออก
ใช่หาสวยให้แกกินอ่ะอืม
หานสวยก่อนเอาเสาดอน
เออนี่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อืมไม่ค่อยหรอไม่ค่อยเท่าไหร่คุณเนี่ย
มันบ่ค่อยงามเนาะ อืม อืม
ตัดออก
อืม อันนี้เอาออกเนาะ
อืม มันช้ำมันช้ำอืม
เอาออก มันช้ำ
ช้ำ
อืม
ค่อย
เนี่ยตรงนี้
ค่อยก็ว่ามันเบิดแล้วเด้นี่
อ๋อแล้วผมจะกินอะไรอ่ะ
โอ้ยมันยากไรเจ้ากินบ่โลดนี่เอา
โอ้
โว้ย
ย
เลือกอยู่หันละ
เออ
ตินั่นตินี่กินโลด แกนมันนั่น หาแนวดีๆให้กินบ่กิน
อย่างหยับ
โอ้ย
โอ้ยสาหยับจะนับ หนึ่ง
นั่นล่ะเลือกดีนักพี่เอียวเจอบอ